ผู้ใดมาลักหน่อไม้เนาะผู้ใดลักหน่อไม้
ไอ้นี่แหละ
เอาไปใช้ละวันเนี่ยว่าสิจับโจรอ้าว
แม่งว่าไอ้สับหน่อไม้มาให้เขาใส่สอบให้เขามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มในเด้อพะนะ
เออเพิ่นบอกอยู่ว่าสับหน่อไม้มานำแน่
บ่ให้สุสับย้านสุขาย
พาชมสวนบักเขียบ เขียบบักเขียบค่ะบักเขียบบักเขียบ พามาชมบักฮุง
นี่ลายไปค่ะ
บักฮุงคือเป็นจั่งซี้
มาคุ้งอิหยังบุมาคุ้งอิหยังบุแล้วว่าน่ะ
อันนี้ต้นนี้ยังนี่
มาแค่
มันแค่นี้ยังที่เป็นสีแบบนี้
ไม่ไปกินมาคุ้ง
บักฮุงยังคือเป็นแบบนี้
พ่อ
ว่าตัวบักฮุงจริงมันคือยาวแต่เด็กผมบ่เคยเห็น
<laughs>
ใน
แปลกๆว่ะ
กัน
ตำแซ่บ
มีนอบ่หยองตัวนั้นน่ะมีนอบ่ตัวนั้น
พ่อถือไปเถียงติ
หรือไปเถียงมาสั่น
ไปกันตัวพ่อขอเสียงหน่อย
ก็คือว่าไป
อยากได้ดอกบัว
ได้ก็ลงไปเก็บเอง
สวยอ่ะ
สวยมาก
สวยมากเลย
อืม
ดู
เนี่ยจักหน่อยเขาก็ได้กินแล้วเด้เนี่ย
บักเขียบจ้า
เยอะมาก
นี่เยอะแยะไปหมดเลย
อืมอืม
โหสวนพริกค่ะเต็มไปหมดเลย สุดสายตา นี่อิหยังปอ
มันเกลียดหน้ามันปลาวะ
เหรอ พ่อเอาปลาตัวน้อยมาต่อ
สวยสวยแหม แต่อ้วนดีว่ะ
นี่คือที่นาของฉัน
แล้วมันมันอ้วนแล้วมัน
อ่ะมีจักรยานด้วยเหรอ
มีป่าด้วยสวยว่ะ อันนี้ตัวใหญ่ คุณแบตสำรอง อืมมันลอยบ่ขึ้น
ไม่เจ้าเขาจะย่าน
มันพักผ่อน ใครติดค้นได้ผิดกฎหมาย
เออ นั่น
นี่ไงไข่มดแดง
แม่เป่งมัน
อืม เอา
เปื่อยพอไหมมันกัด
หนึ่งสองสาม
กัดดิ
อ๋อ
สีเผือกไง
อืมแล้วหางแบบออกฝาดจักหน่อย
หายไปไหนแล้ว
ไปแล้ว มักอยู่จั่งซั้น
เป็นธรรมชาติของเขาแหละ
ดูดิโอ้โหมันเกาะมาก นี่ก็เดินมาข้างหลังก็จะเป็นสวนยาง แล้วก็จะเป็นบักนัด อืมผลไม้ป่าบักนัด แล้วก็เป็นวัว ดูดิ
ฮัลโหล อย่าชนข้านะ ข้าหมวกแดงนะ
มาชน มันว่าตื่น
หัวหน่อย
มันก็อุ่น
พ่อตัดเขาหรือตัดหญ้า
กินมาก ตัดหญ้าน้ำพันแท้
อืม
มันปลูกไว้ตัว
มักยาง
มันจะเป็นลูกลงมา นี่เต็มเลย
ยาง
ร่อนเต็มเลยด้วยนี่
เอามาดูสิปอ
โอ้
นี่ไง สวยมากเลย
เต็มเลย
มันคือเป็นลายๆ นี่ นี่ เอาไปให้แต่ไหนเรียนมาเก็บบ่
เออ อย่ามาเก็บกลับบ้าน โอ้เยอะขันเจียวนะ มันคือบอก เขาเอื้อนนะ
ลีลาวดีหรือเปล่า
ใช่ เอาดอกมันลงไปถ่ายได้ไหม เหี้ย หน่อไม้ติเดะ มันกินบ่ได้ติ เอ้าแม่บอกให้เรามาแล้วเราบ่ได้ลอยมา อู้ พี่แป้ง
โอ้หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้
พี่เต็มเลย นี่ทางนี้ก็เต็มเลย
พาด
ข้างในนี้ก็เต็ม นี่ไง มันเป็นหยังบ่รู้ มันเป็น มันเป็นทางแบบนี้
บรรยากาศที่คุ้นเคย
มันเป็นทางแบบนี้
ตอนนั้นมันมีไอ้เถียงนาน้อยเนาะปออยู่ต้นไหนเนาะ
เออจำได้จำได้
ผักกะเดา เถียงอยู่ดีแน่เนาะ แล้วเขาก็นอนอยู่เถียงนาน้อยแม่กับพ่อก็ดำนา แล้วก็ ดำนาพ่อก็อยู่เถียงนาน้อยยายแป้งก็ดำนาเกี่ยวข้าว นี่ต้นผักกะเดาต้นนี้ นี่บัวเขาว่านน่ะคือบ่งามแท้
กินเขาจริงๆที่เมื่อวาน
นึงแน่ กูจะได้กินข้าววะล่ะเนี่ย
อันนี้เสียงแพท
อันนี้เถียงไผ
เป็น เสียงแพทเป็นมองอัดเสียงเนาะ
เอ้า ไหนสาตะกี้อยู่ตรงนี้เหรอ
เออช้านะ
สาไหมตะนี่
นะ นู่นเขาปวดเขา
ใส่
ดูดิ
โอ้คนสวนข้าวโพดอันนั้นสวนข้าวโพด
ย่างเป็นที่
อันนี้เถียงนะแม่หญิง อันนี้สาสาป่าแม่หญิง สาปลามีปลาไหมเนี่ย เราจะไปสวนข้าวโพดกันค่ะ ต้นผักกระเดา เบิ่งเขาวานติล่ะเป็นแต่บ่ได้กินแท้ มันคือจังเป็นจังซี่บ่
ห่างๆเลย
ตั้งจังซี่บ่
ไปสิ
ไปสวนข้าวโพดเฮา ขนนกอะไรอ่ะ ใครรู้บอกด้วย สวยมากสวนข้าวโพดกำลังงาม
มันเดินมาไปเจอ
สวนข้าวโพดยายพร มันคืองามแท้ป่อ เบิ่งติล่ะ
น่าจะไปกินง่ายแหละ
เออ
แต่ก็
นั่นน่ะกำลังงาม ขออนุญาตย่างพาได้แม่ นี่
จะมีต้นมะเขือ
จักหน่อยก็ได้กินหน่อยละ
พวกยอดเบี้ย
โอ้บักเขียบคือหลายแถวนาเฮา
อืม
โอ้ เยอะแยะ
ก็ย่างคักสางนะ
เหมือนจะบ่มีหมากนะคนหมากเต็มเลย
โอ้ยเก็ดหล่อนตัวนี้
นี่ ลูกเต็มเลย
มันไทยแต่ไทยนี่ยังสวย
นี่ต้นกกบกต้นนี้ นี่ไปนี้ อันนี้คือนาของเรา แล้วก็ ไปสุดทุนต้นต้นยาง นี่ต้นยาง อันนี้สวนข้าวโพด มีถนนด้วยนะในสวนยาง อันนี้ก็ถนน สวนยาง ถนน ใต้นานะคะ เราเป็นยัง
ก็ขอ
เฒ่าแล้ว มีเวลาอีกไม่เยอะ
ปวดเข่าปวดขาแล้ว เจ้าก็แข็งแรง
อืม มาแต่สวนข้าวโพด เราก็กลับบ้าน
นี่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 
อ้ายเบาๆนะคะ ห่วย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 สิลงอันแล่นลงคันทนาเด้ <laughs> เบิ่งทาง
ตกหลุมทางอันนี้อีกแล้ว เอียงวะ เป็นรองนิดหน่อยนึงเลย
ห่วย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  <laughs> ตกคันทนาเนี่ย นี่ถึงถนนแล้ว แล้วไปนาอีกฝั่งหนึ่ง
ติดถนนดำด้วย
ถึงถนนดำแล้ว
ต้นซ้ายนี่
นี่ มาอีกแล้ว <laughs> มาหาผู้ใดลั่นลักหน่อไม้นี่
จม นี่ซ้ายนี่ก็ได้แล้วสิ
เถียงนา
ยูคาเยอะใช่ปะ
หือ
ซ้ายนี่กับยูค่ะนี่กับยู